ปิดท้ายข่าวในช่วงแรกนะคะที่การจัดสัมมนาการสร้างเครือข่ายภาคประชาชนของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดนราธิวาสที่ห้องประชุมโสภาพิสัยโรงแรมตันหยงอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะซึ่งมีคณะกรรมการธรรมาภิบาลและเครือข่ายภาคประชาชนเข้าร่วมสัมมนาในโครงการนี้ทั้งสิ้น เจ็ดสิบห้า คนนะคะโดยโครงการดังกล่าวนั้นค่ะก็จัดขึ้นเพื่อเป็นการกำหนดแนวทางการดำเนินงานของคณะกรรมการและเครือข่ายภาคประชาชนให้เป็นเอกภาพและมีประสิทธิภาพค่ะ
ดูแลในช่วงเดือนรอมฎอนโดย
ที่ห้องประชุมโสภาพิสัยโรงแรมตันยง อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส
โดยโดย
นางนิตยาวงศ์เดอรี่
โดย โดยดีความมาดู
ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่
ในที่
แปด ในฐานะประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานเปิดการสัมมนาการสร้างเครือข่ายภาคประชาชนของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดนราธิวาส
ในที่ สั่งยกฟ้องก็จะสั่ง การสอบละนะกี่ครั้ง ทีนี้มันต้องมีเก็บเยอะอะตอนประชุม
โดยมีนายอภินันท์ซื่อธานุวงศ์
นะครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสให้การต้อนรับซึ่งการจัดสัมมนาในครั้งนี้มีคณะกรรมการธรรมาภิบาลและเครือข่ายภาคประชาชนเข้าร่วมการสัมมนาทั้งสิ้น เจ็ดสิบห้า คน นางนิตยาวงศ์เดอรีประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดนราธิวาสกล่าวว่าการจัดสัมมนาในครั้งนี้เป็นการสร้างเครือข่ายภาคประชาชนของคณะกรรมการธรรมาภิบาล
มีเก็บเล็กๆน้อยๆแล้วตอนบรรยากาศที่มันเล่ามัน มัน เป็นประธาน เป็นมาต่อหน้าประธาน
ซึ่งประกอบด้วยตัวแทนจากภาคประชาสังคมท้องถิ่นธุรกิจเอกชนและสื่อมวลชนเพื่อทำหน้าที่เป็นกลไกในการสอดส่องดูแลหน่วยงานของรัฐและการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสให้เป็นไปตามหลักคุณธรรม
ในการที่จะไปสอดส่อง นะครับ พอสอดส่องเสร็จ ไปดู โลกนี้
จริยธรรม และธรรมาภิบาล
เอ๊ะท่านวชิระ
เพื่อการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีอันจะทำให้การบริหารงานเป็นไปด้วยความโปร่งใสเป็นธรรม
ท่านเป็นอธิบดี รู้ว่า
ก่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนและประเทศชาติโดยรวม
เพราะเราไปสั่ง เลยว่า การเป็นโรคซึมเศร้า
โดยในครั้งนี้ได้มีการชี้แจงเกี่ยวกับบทบาทอำนาจหน้าที่ระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
รากเหง้าแห่งปัญหาเออ ประธานก็เลยเซลบอกเออแบบนี้ไม่ต้อง
ตลอดจนการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพื่อร่วมกันกำหนดแนวทางการดำเนินงานของคณะกรรมการและเครือข่ายภาคประชาชนให้มีความเป็นเอกภาพเป็นไปในทิศทางเดียวกันและเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
ไม่ต้องแปลแล้ว ทั้งสองพัก กินข้าวกันสักสองพักก็ ก็ไทย นะคุยกัน
ด้านนายอภินันท์ สุธานุวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้ใช้โอกาสนี้ชี้แจงและทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเจรจาสันติภาพระหว่างรัฐบาลกับกลุ่มบีอาร์เอ็น
ไป เป็นหลัก ปีหรือหลักฝรั่งเป็น
โดยยืนยันว่าการเจรจาสันติภาพเป็นไปบนพื้นฐานจุดมุ่งหมายสำคัญ
พุทอะไร พกอะไรมายังไง
คือการร่วมกันสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นแก่พื้นที่จังหวัดนราธิวาสและจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยสันติวิธี
ก็ขอต้อนรับเข้าสู่
ซึ่งเชื่อว่าสอดคล้องกับความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ แต่อาจจะมีบุคคลบางกลุ่มที่พยายามสร้างความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน ดังนั้นจึงขอความร่วมมือเครือข่ายภาคประชาชนได้ขยายผลเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องต่อไป